สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเล่นของเล่นกันริมต้นกล้วย นี่มาดูเลยว่ามีตัวอะไรกันบ้าง เพื่อนๆน่าจะรู้จักช้าง elephant กันนะคะนี่ ว้าว ทำไมช้างของเราเป็นแบบนี้ อ้าว อ้าวทุกคนมันไม่ไป โอ้ my god นี่ช้าง elephant อ่ะ bye bye ไม่ไหวก็ยืนรอเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะ ตัวถัดไป เป็นเจ้า ชิมแปนซี นี่ชิมแปนซี bye bye นะ นี่ น่ากลัวจริงๆเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปของเราดีกว่า ตัวนี้เจ้า crocodile ว้าวโคตรน่ากลัวเลยทุกคน จะไปไหนนะจะไปไหนอ๋ออย่าบอกว่ามันจะลงทุ่งนาแล้วนะทุกคนดู โอ้ว้าว โอเคทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย